นี่อย่างเท่เลยนะครับผมโอ้โห ในแบบเนื้อเรื่องนี่บอกได้เลยว่าโหดมากๆเลยนะครับสำหรับ Big Camera Bazooka นะครับทุกคนพวกเรามาดูกันดีกว่าว่า Big Camera Bazooka ใน Minecraft นี้จะเก่งหรือเปล่านะครับเหมือนในซีรีส์ Skibidi Toilet หรือเปล่านะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ใน Minecraft ก็มี Big Camera Bazooka เหมือนกันนะครับทุกคนซึ่งเขาถือบาซูก้าถึงสองอันแล้วก็สามารถยิงบาซูก้าใส่เหล่า Skibidi Toilet ได้นะครับทุกคนนะในซีรีส์ที่บอกได้เลยว่าเก่งมากๆแล้วก็สามารถจัดการ Skibidi Toilet ตัวใหญ่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันดูก่อนว่าใน Minecraft เขาจะเก่งขนาดไหนนะครับเมื่อเราเอามาสู้กับเหล่า Skibidi Toilet ที่อยู่ใน Minecraft นะครับทุกคนซึ่งมีหลายๆตัวมากๆเลยที่เราจะเอามาสู้กับ Big Camera Bazooka หนึ่งตัวนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันดูก่อนว่า Big Camera Bazooka นี้จะสามารถเอาชนะเหล่า Skibidi Toilet ได้หรือเปล่านะครับทุกคนนะทุกคนถ้าใครอยากจะให้กำลังใจสำหรับ Big Camera Bazooka ตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคป่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันดูก่อนว่า Big Camera Bazooka ตัวนี้จะเก่งขนาดไหนนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมผมจะเอามาสู้กับ Skibidi Toilet ตัวธรรมดาแบบนี้เลยนะครับผมนี่มาดูกันดูก่อนว่าพวกนี้จะสามารถเอาชนะ Big Camera Bazooka ได้หรือเปล่านะครับผมวางไปเลยนี่มาดูกันดีกว่าโอ้โหโถมมาแล้วผมยิงไปเลยยิงไปเลยมาดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะระหว่าง Big Camera Bazooka กับเหล่า Skibidi Toilet ทั้งหลายร้อยตัวไม่ถึงหลายร้อยตัวหรอกประมาณสิบกว่าตัวโอ้โหดูดิเหมือนว่า Skibidi Toilet ตัวเล็กๆน้อยๆธรรมดาหรือว่า Skibidi Toilet normal ไม่สามารถที่จะสู้กับ Big Camera Bazooka ได้เลยนะครับทุกคนนับหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สิบสามตัวเลยทีเดียวเชียวไม่สามารถที่จะสู้กับ Big Camera Bazooka ตัวนี้ได้นะครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่า Big Camera Bazooka ค่อนข้างโจมตีแรงแล้วก็สามารถยิงนัดเดียว Skibidi Toilet normal ตัวนี้ตายได้เลยนะเห็นปะยิงทีเดียวตายเลยเนี่ยเห็นปะโคตรแรงเลยนะครับผมนะมาเดี๋ยวเราจะมาเอาสู้กับตัวถัดไปนะครับผมนั่นก็คือ Big Camera Parasite นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่า Big Camera Parasite พวกนี้จะสามารถสู้กับ Big Camera Bazooka ได้หรือเปล่านะครับผมเอาครับผมตอนนี้วิ่งไปแล้ว Big Camera Parasite ทำไงโอ้โหยิงเข้าไปครับผมตอนนี้บอกได้เลยว่าโดนลุมกระทืบโอ้ยโอ้ยโอ้โหลงไปทำไมวะเนี่ยเพื่อนโอ้ยลงไปข้างล่างแล้ว โหดเกิน เดี๋ยวเราเอาเขามาไว้ข้างบนดีกว่านะครับผมแล้วผมจะเสกไว้ตรงนี้สองตัวแล้วกันนี่มาดูกันดีกว่าว่าระหว่างสองฝูงนี้ฝูงไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผมยิงเข้าไปครับผมยิงเข้าไปดิโอ้โหยิงอย่างรัวตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหแป๊บเดียวหมดเลยนะครับผมนะ Big Camera Parasite นี่บอกได้เลยว่าสู้ Big Camera Bazooka ไม่ได้เลยนะครับผมนะบอกได้เลยนะตอนนี้ดูเหมือนว่า Big Camera Bazooka สองตัวนี้จะเก่งเอามากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้า Big Camera Bazooka มาสู้กับ Parasite Speakerman นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเสกสักประมาณอ่าหลายๆตัวเลยละกันนี่แบบนี้เลยโอเคโคตรหลายตัวเลยนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่า Big Camera Bazooka ใน Minecraft จะสามารถสู้กับ Large Speakerman Parasite ได้หรือเปล่านะครับผมมาดูกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะเสกเพียงแค่สองตัวก็พอละโอเคมาดูกันดีกว่าว่าเขาจะสามารถสู้ได้หรือเปล่าโอ้โหดูดิคือ damage เขาแรงมากเลยเพื่อดูดิแถมยิงเป็นหมู่คณะด้วยทุกคนโอ้โหเอาแล้วครับผมตอนนี้บอกได้เลยว่าโอ้โห Large Speakerman Parasite ไม่สามารถที่จะสู้ได้เลยดูดิล้มตายไปอย่างรวดเร็วเลยทุกคนดูดิโอ้โหโอ้ยยังรัวยังรัวโอ้โหโอ้โหบอกได้เลยว่าใน Minecraft ก็เก่งเหมือนในซีรีส์ Skibidi Toilet เหมือนกันนะดูดิเห็นปะคือบอกได้เลยว่า damage เขาแรงมากๆเลยนะครับทุกคน Large Speakerman Parasite บอกได้เลยว่าเลือดค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ก็แบบแป๊บเดียวโดนโจมตีแล้วก็ตายได้เลยอย่างรวดเร็วนะครับทุกคนบอกได้เลยว่าเขาไม่ต่างจากซีรีส์ Skibidi Toilet เลยนะครับผมเพราะว่าขนาดในซีรีส์ Skibidi Toilet เขาสามารถยิงแล้วก็พวก Skibidi Toilet ตัวใหญ่ก็สามารถตายได้อย่างรวดเร็วอันนี้ก็เหมือนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอามาสู้กับ Skibidi Toilet ตัวใหญ่กันดีกว่าว่า Skibidi Toilet ตัวใหญ่จะสามารถสู้กับ Big Camera Bazooka ได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือ Terminator Skibidi Toilet นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าสองตัวนี้สามารถสู้กับ Big Camera Bazooka ได้หรือเปล่านะครับทุกคนนะมาดูกันดีกว่าปึ๊บวางไปเลยเนี่ยโอเคสองต่อสองครับผมโอเคต่างคนต่างเข้ามาสู้แล้วนี่ครับผมตัวหนึ่งได้ตายลงไปแล้วแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นไงโอ้โหบอกได้เลยว่าค่อนข้างสูสีเลยนะครับทุกคนแต่ Big Camera Bazooka ก็สามารถจัดการมันได้นะครับทุกคนนะขนาด Terminator Skibidi Toilet ก็ไม่สามารถสู้ได้ทุกคนโคตรโหดเลยนะบอกได้เลยมาเดี๋ยวเราลองตัวถัดไปนะครับผมนั่นก็คือ Katana Skibidi Toilet นะครับทุกคนบอกได้เลยว่าตัวนี้ค่อนข้างเก่งเลยนะในซีรีส์ Skibidi Toilet เนี่ยเดี๋ยวผมจะเสกมาสี่ตัวละกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะเสก Big Camera Bazooka เพียงแค่สองตัวพอละนี่วางไปเลยแล้วก็วางไปเลยเด้โอเคบอกได้เลยว่า Big Camera Bazooka ยิงได้ทางไกลมากๆแล้วก็ดูดิ <laughs> ดูดิ Katana Skibidi Toilet ยังไม่เห็นเลยดูดิเออคือแบบบอกได้เลยว่าเขายิงทางไกลแล้วก็ตายอย่างรวดเร็วอ่ะคือแบบหนึ่งตัวก็สามารถจัดการเป็นสิบสิบตัวได้เลยนะเออบอกได้เลยนะครับผมนะโอ้โหขนาด Katana Skibidi Toilet ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเขาได้นะครับทุกคนเก่งแบบในซีรีส์ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วใน Minecraft ก็ยิ่งเก่งเข้าไปอีกนะครับผมนะโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาลองตัวถัดไปนะครับผมนั่นก็คือ Spider Toilet นะครับผมผมเสกหลายๆตัวเลยละกันเนี่ยมาดูกันดีกว่า Spider บอกได้เลยว่ายิงไกลได้นะเห็นปะต่างคนต่างยิงไกลนะครับผมโอเคยิงไปเลยครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่า Spider ไม่สามารถทำอะไรได้เลยแล้วก็ตอนนี้เข้าไปแล้วโอ้โหโอ้โหยิงเข้าไปครับผมยิงเข้าไป ยิงอย่างรัวโอ้โหโอ้ย Spider Toilet ก็ตายอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมโอ้โหคือบอกได้เลยว่า Spider Toilet นี่ทำอะไร Big Camera Bazooka ไม่ได้เลยอ่ะเออโคตรโหดเลยนะครับผม Big Camera Bazooka นะครับถ้าเขาแบบมีระยะการยิงแล้วก็ได้ยิงรัวๆแบบเนี้ยเออตัวใหญ่ๆนี่ตายได้อย่างรวดเร็วเลยนะบอกได้เลยมาเดี๋ยวเราจะมาลองดูตัวถัดไปนะครับผมนั่นก็คือ Astro Toilet ก้ามปูนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูดีกว่าว่าสามตัวนี้สามารถสู้กับ Big Camera Bazooka สามตัวได้หรือเปล่านะครับผมเปิดวางไปเลยสามตัวเหมือนกันนี่โอเคสามต่อสามเหมือนว่าตอนนี้นะครับผมนะว่า Big Camera Bazooka จะโดนจับไปแล้วหนึ่งตัวแล้วก็ตายไปครับผมโอ้บอกได้เลยโอ้โห นี่ครับผม Astro Toilet ก้ามปูบอกได้เลยว่าเขาน่าจะสามารถจัดการ Big Camera Bazooka ได้หรือเปล่าโอ้ยตายไปแล้วหนึ่งตัวครับผมตอนนี้กลายเป็นการต่อสู้สองต่อหนึ่งแล้วแล้วก็ดูเหมือนว่า Astro Toilet ก้ามปูจะสามารถจับ Big Camera Bazooka ได้แล้วก็โดนจัดการไปแล้วครับผมเหมือนว่า Big Camera Bazooka ไม่สามารถที่จะสู้กับ Astro Toilet ก้ามปูได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลอง Big Camera Bazooka สักอ่าสามตัว vs Astro Toilet ก้ามปูดูนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดูตอนนี้เรามี Astro Toilet ก้ามปูสองตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะเสกสามตัวนะมาดูกันดีกว่าว่ามีเยอะกว่าหน่อยหนึ่งจะสามารถสู้ได้หรือเปล่าทีนี้มาแล้วเอาแล้วครับผมตอนนี้ Big Camera Bazooka ก็สามารถต่อสู้ได้อยู่นะแล้วก็ยิง อาร์ พี จี ใส่เข้าไปครับผมแต่ตอนนี้เหมือนว่า Astro Toilet ยังไม่ตายสักตัวเลยนะแล้วก็ Big Camera Bazooka ตายไปแล้วสองแล้วก็เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วครับผมเอาแล้วเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วก็ Big Camera Bazooka โดนจับอีกแล้วเหมือนว่า Big Camera Bazooka ก็ยังจะแพ้อยู่ดีหรือเปล่านี่ไงแพ้ครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่า Astro Toilet ก้ามปูค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะสามารถจัดการ Big Camera Bazooka ได้อย่างสบายๆเลยนะโอ้โหบอกได้เลยว่าศึกครั้งนี้ค่อนข้างแบบดุเดือดเลือดพล่านเลยนะทุกคนเออโอเคก็ถือซะว่า Astro Toilet ก้ามปูชนะ Big Camera Bazooka ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองตัวถัดไปนะครับผมนั่นก็คือ Astro Toilet เฉยๆนะครับทุกคนนะมาดูกันดีกว่าว่าตัวนี้สามารถจัดการ Big Camera Bazooka ได้หรือเปล่านะตัวนี้เลยนะนี่ตัวนี้บอกได้เลยว่ามันสามารถวาร์ปได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเสกสักประมาณหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ Big Camera Bazooka สองตัวนะมาดูกันดีกว่าว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผมนี่เสกไกลๆกันเลยดีกว่าเด้มาดูกันดีกว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผมเอ้าเฮ้ยหายไปอย่างรวดเร็วเลยเหรอเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราลองเอาสองตัวปะทะสองตัวนะครับทุกคนโอเคสองตัวแบบนี้โอเคมาดูกันดีกว่านี่อุ้ยดูเหมือนว่า Big Camera Bazooka จะสามารถจัดการ Astro Toilet ได้แบบชิวๆเลยนะครับทุกคนเนี่ยเออโอเคมาหลายๆตัวเลยละกันนี่โอ้โหดูดิโอ้เหมือนว่าตัวนี้จะเก่งนะแต่เลือดค่อนข้างน้อยโดน Big Camera Bazooka แบบเสยจนตายแป๊บเดียวเลยนะทุกคนโอ้โหเดือดจัดๆเลยนะครับผมนะโอ้โหบอกได้เลยว่าศึกครั้งนี้ Big Camera Bazooka เป็นฝ่ายชนะนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูตัวถัดไปนะครับผมนั่นคือ Big Car Toilet นะครับผมเป็น mini boss ของเหล่า Skibidi Toilet นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าระหว่าง Big Camera Bazooka กับ Big Car Toilet ตัวไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเอามาหนึ่งหนึ่งกันดูนะแล้วก็เซไปเลยทางไกลครับผมมาดูกันดีกว่าว่าสองฝ่ายนี้จะเป็นฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะแล้วก็บอกได้เลยว่า Big Camera Bazooka damage โคตรแรงโอ้โห Big Car Toilet ไม่สามารถทำอะไรได้เลยทุกคนแล้วก็จัดการไปได้อย่างง่ายดายเลยครับผมขนาดแบบ mini boss เลยนะเว้ย Big Car Toilet มันเป็นเป็น mini boss ตัวหนึ่งเลยนะคือบอกได้เลยว่าตัวไหนที่มันมีเลือดอยู่บนหัวแบบเนี้ยมันเป็นแบบบอสตัวหนึ่งเลยนะบอกได้เลยขนาด Big Car Toilet ไม่สามารถที่จะทำอะไร Big Camera Bazooka ได้เลยครับผมเจอ อาร์ พี จี ยิงเข้าไปเนี่ยโอ้โหหายไปอย่างรวดเร็วโอ้โห เดือดจะจัดเลยนะครับผม เออในซีรีส์ก็ถือว่าเก่งมากๆเลยนะใน Minecraft ก็ยังแบบเก่งอ่ะทุกคนถือว่าสุดยอดเลยนะสำหรับคนทำขึ้นมานะเออต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนทำเนี่ยมาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองเอามาสู้กับ G-Man นะครับทุกคนเป็น G-Man ร่างแรกๆเลยนะครับทุกคนร่างอัปเกรดร่างแรกเลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าร่างนี้จะสามารถจัดการ Big Camera Bazooka ได้หรือเปล่านะวางไปเลยแล้วก็ตอนนี้บอกได้เลยว่าทั้งสองฝ่ายเขาต่อสู้กันแล้วแล้วก็เหมือนว่า Big Camera Bazooka ก็ตายอย่างรวดเร็วเลยนะครับทุกคนเออร่างนี้นี่ก็เป็นร่าง สองจุดศูนย์ มั้งถ้าจำไม่ได้ไม่งั้นก็ สามจุดศูนย์ นี่แหละเออนะบอกได้เลยว่าร่างนี้ก็ถือว่าโคตรเก่งเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะลองเอา Big Camera Bazooka สามตัวมาสู้กับ G-Man ดูนะครับทุกคนว่าฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะฮะตอนนี้เราก็มี Big Camera Bazooka สามตัวนะครับผมแล้วก็เสก G-Man ไปเลยมาดูดีกว่าว่าสองฝ่ายนี้ฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายที่ชนะโอเคตอนนี้บอกได้เลยว่า Big Camera Bazooka ก็ยิงอย่างรัวแต่ G-Man ยิงรัวกว่าครับผมแล้วก็บอกได้เลยว่า G-Man ก็เป็นฝ่ายชนะอย่างเช่นเคยนะครับผมโอ้โหสามตัวก็ไม่สามารถสู้กับ G-Man ได้ว่ะมันสู้กับบอสไม่ได้เลยนะครับทุกคนเขาก็เป็นแค่ Big Camera เฉยๆนะแต่มีเพิ่มแค่บาซูก้าออกมาเฉยเขาก็เลยสู้ไม่ได้นะครับทุกคนมันต้องประมาณสักยี่สิบตัวถึงจะสามารถสู้ได้หรือเปล่าไม่งั้นก็สิบกว่าตัวอะไรแบบเนี้ยเออเดี๋ยวเราลองดูสักประมาณสิบห้าตัวแล้วกันนะครับทุกคนมาดูกันดีกว่าว่าเขาจะสามารถจัดการ G-Man ได้หรือเปล่านะตอนนี้เราก็มี Big Camera Bazooka สิบห้าตัวนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าเขาจะสามารถจัดการ G-Man ได้หรือเปล่านี่ไงเสก G-Man มาเลยหนึ่งตัวมาดูกันดีกว่าทั้งสองฝ่ายเขาต่อสู้กันนะผมแล้วก็โอ้ยฝูง อาร์ พี จี ก็ยิงเข้าไปครับผมแล้วก็ G-Man ก็โดนรับ damage เต็มๆแล้วก็อุ้ยเลือดร้อนรัวมากๆครับผมอุ้ยกลายเป็นร่างสองแล้วครับผมแล้วตอนนี้เหมือนว่าร่างสองนี้จะโดนโจมตีอย่างหนักหน่วงเหมือนว่า Big Camera Bazooka สิบห้าตัวจะสามารถจัดการ G-Man ได้อย่างรวดเร็วนะครับทุกคนเออใครก็ได้นะสาสามารถแบบไปกระซิบหูอ่าคนสร้าง Skibidi Toilet ด่วนๆเลยนะว่าให้ผลิต Big Camera Bazooka ไปเยอะเขาสามารถจัดการ G-Man ได้ <laughs> ดูดิสิบห้าตัวเหลือกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเหลือเจ็ดตัวตายไปแค่ครึ่งหนึ่งนะครับทุกคนตายไปเพียงแค่แปดตัวเท่านั้นเองนะครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่า Big Camera Bazooka ค่อนข้างโหดเลยนะคือ damage เขาค่อนข้างแรงสามารถจัดการพวกบอสพวกอะไรได้แบบสบายสบายชิวๆเลยนะมาเดี๋ยวเราจะมาลองตัวถัดไปนะครับผมนั่นคือ G-Man สี่จุดศูนย์ นะครับตอนนี้บอกได้เลยว่าน่าจะเป็นฝั่งของเหล่า Skibidi Toilet ที่เก่งที่สุดแล้วตอนนี้นะเพราะว่าตอนนี้อ่า Astro Toilet ก้ามปูร่างอัปเกรดเขายังไม่ได้เอาออกมานะครับทุกคนผมยังหาโหลดไม่ได้เออนั่นแหละผมก็เลยเอา G-Man สี่จุดศูนย์ มาสู้เลยละกันนะมาดูกันดีกว่าว่า G-Man สี่จุดศูนย์ นี้จะสามารถจัดการ Big Camera Bazooka สิบ ตัวได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า สิบห้า ตัวน่าจะเยอะเกินไปนะสักประมาณสิบตัวน่าจะ work ละโอเคเดี๋ยวเราจะเสก Big Camera Bazooka สิบ ตัวแล้วก็เอามาสู้กับ G-Man สี่จุดศูนย์ นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดูดีกว่าว่าฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายที่ชนะนะฮะ ตอนนี้เราก็มี Big Camera Bazooka ถึง สิบ ตัวนะครับผม มาดูกันดีกว่าว่าเขาจะสามารถสู้กับ G-Man สี่จุดศูนย์ ได้หรือเปล่า วางไปเลยแบบนี้เลยนะครับผม นี่โอเค ตอนนี้ระหว่าง G-Man สี่จุดศูนย์ กับ Big Camera Bazooka ก็ได้เข้าต่อสู้กัน แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่า Big Camera Bazooka อุ้ยทำเลือด G-Man ลดไปเพียงแค่เล็กน้อยเองนะครับทุกคนเหมือนว่า G-Man สี่จุดศูนย์ จะเลือดเยอะกว่า G-Man ร่าง สองจุดศูนย์ มากๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็จัดการ Big Camera Bazooka ไปจนหมดอย่างรวดเร็วนะครับผมโอ้โหโคตรโหดเลยว่ะสำหรับ G-Man สี่จุดศูนย์ นะสามารถจัดการได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายเลยนะเดี๋ยวผมจะลองเสก Big Camera Bazooka สัก ยี่สิบ ตัวนะครับทุกคนมาสู้กับ G-Man สี่จุดศูนย์ นะมาดูกันดีกว่าว่าฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายที่ชนะนะฮะตอนนี้เราก็มี Big Camera Bazooka ถึง ยี่สิบ ตัวนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าพวกนี้จะสามารถจัดการ G-Man สี่จุดศูนย์ ได้หรือเปล่านะครับผมวางไปเลยแบบนี้ครับผมมาดูดีกว่าว่า G-Man สี่จุดศูนย์ จะสามารถสู้กับ Big Camera Bazooka ทั้ง ยี่สิบ ตัวได้หรือเปล่ากันนะมาดูกันดีกว่าดีแล้วโอ้โห บอกได้เลยว่า Big Camera Bazooka ก็เริ่มล้มตายเหมือนกันแต่ G-Man ก็เริ่มลดครึ่งหลอดไปแล้วครับผมเหมือนว่าตอนนี้ก็ยังต่อสู้อย่างสูสีตอนนี้ก็ยังยิงไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็บอกได้เลยว่า G-Man ก็ยังยิงอย่างต่อเนื่องแล้วก็กำจัด Big Camera อย่างต่อเนื่องเหมือนกันแล้วก็ดูเหมือนว่า G-Man สี่จุดศูนย์ นั้นใกล้ตายแล้วแล้วก็โอ้โหกลายร่างไปร่างสองครับผมแล้วก็ร่างสองก็เข้าต่อสู้กับ Big Camera Bazooka ครับผมโอเคเหลือตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วครับผมแล้วก็ตอนนี้บอกได้เลยว่าโอ้ย Big Camera Bazooka ทั้ง ยี่สิบ ตัวก็ไม่สามารถสู้กับ G-Man สี่จุดศูนย์ ได้นะครับแล้วก็ G-Man สี่จุดศูนย์ เหลือเลือดเพียงแค่ยิงแค่ครั้งเดียวเองอ่ะแล้วก็เขาจะตายอยู่แล้วโอ้โหบอกได้เลยว่า ยี่สิบ ตัวนี้ค่อนข้างสูสีกันเลยนะเออเขาสู้กันแบบสูสีมากๆเลยทุกคนเออและอย่างหนึ่งนะครับทุกคนนะ Big Camera Bazooka นี่ค่อนข้าง damage แรงมากๆเลยนะบอกได้เลยว่า G-Man สี่จุดศูนย์ นี่เลือดค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะต้านทาน damage ของ Big Camera Bazooka ได้นะถ้ามีสัก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตัวนี้สามารถจัดการ G-Man ได้เลยนะเนี่ยเออแต่เราก็สามารถจัดการ G-Man ได้นะเพียงแค่นี่ไง <laughs> ตายเรียบร้อยโอเคแต่ข้อเสียของ Big Camera Bazooka นั่นก็คือแบบนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาสู้กับตัวไหนสักตัวหนึ่งอ่ะอย่างเช่นตัวนี้ละกันโอเคแล้วก็เอา Big Camera Bazooka มาซ้อนๆกันหลายๆตัวแล้วก็เสก Skibidi Toilet ออกมาครับผมเนี่ยตอนนี้แล้วเขาก็จะโจมตีพวกเดียวกันนะ เห็นไหมเห็นปะเขาก็จะโจมตีพวกเดียวกันนะครับทุกคนเห็นปะพวกเดียวกันก็จะตายนะครับทุกคนก็คือ damage ของเขานะสามารถโดนพวกเดียวกันได้นะครับสมมุติถ้าเราแบบอาจจะสู้กับ Skibidi Toilet แล้วเราไปยืนข้างหน้า Big Camera Bazooka แบบเนี้ยเออโดนยิงตายได้เลยเว้ยทุกคนคือโคตรโหด <laughs> โอเควางดินี่เขาก็จะยิงแบบนี้นี่เห็นปะตาย <laughs> โอเคเห็นปะเขาก็จะยิงพวกเดียวกันแบบนี้เลยนะครับทุกคนถ้าแบบเราโดน damage อ่าพวกเดียวกันอะไรแบบนี้นะครับทุกคนนะ บอกได้เลยว่าถ้าเขาสู้กับเหล่า Skibidi Toilet อยู่ แล้วเราไปยืนอยู่ข้างหน้า เราตายแน่นอนครับบอกได้เลยนะ เพราะว่า damage เขาค่อนข้างแรงเลยนะครับทุกคนเออเหมือนแบบเหมือนของแท้เลยนะครับทุกคนแบบประมาณว่าเราโดนแบบ damage อาร์ พี จี แบบเนี้ยเราก็โดนแบบเลือดลดอะไรแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอเคทุกคนทุกคนคิดว่า Big Camera Bazooka พวกนี้เก่งหรือเปล่าครับผมหรือว่า Big Camera Bazooka พวกนี้ไม่เก่งกันแน่ครับผม แล้วทุกคนคิดว่าคนที่สร้างซีรีส์ Skibidi Toilet ควรสร้าง Big Camera Bazooka มาเยอะหรือเปล่าครับผมคิดว่าควรสร้างไปเยอะเลยนะ เพราะว่าถ้าแบบสร้างไปเยอะปุ๊บอะเหล่า Skibidi Toilet นี่ไม่สามารถสู้ได้เลยนะบอกได้เลย <laughs> โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับทุกคนทุกคนคิดว่าตัวไหนยังเก่งขึ้นมาอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมเย้